จับพิรุธเบลล่าราณีหนีไปบวชแต่มีหนุ่มหล่อคนนี้ขับรถส่งถึงที่ค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนางเอกซุปตาเบลล่าราณีหายหน้าหายตาจากวงการไปใช้ชีวิตปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดในต่างจังหวัด เบลล่าบอกว่าไปอยู่ที่วัดป่าเมตตาคีรีจังหวัดชัยภูมิเป็นเวลา สี่ วัน สาม คืน บอกลาโลกโซเชียลสงบจิตสงบใจอยู่กับธรรมะอยู่กับธรรมชาติ ล่าสุดได้มีกระแสข่าวว่าช่วงที่สาวเบลล่านั้นไปอยู่วัดที่จังหวัดชัยภูมิได้มีพระเอกคู่จิ้นอย่างโป๊ปธนวัฒน์อาสาขับรถไปส่งถึงที่ โดยผู้พบเห็นเล่าว่าพี่โป๊ปเพิ่งไปส่งน้องเบลปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชัยภูมิ วัดป่าเมตตาคีรี และย้ำอีกว่าจริงแท้แน่นอนค่ะ มีคนเห็นคนเขาที่ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนั่นเองค่ะ